สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องแชร์ประสบการณ์ครับว่า เมื่อใดที่เราควรจะบอกว่าลูกของเรานั้นเป็นเด็กพิเศษ หรือว่าตัวเรานั้นเป็นเด็กพิเศษ โดยเฉพาะคนที่เป็นเด็กพิเศษในระดับอาการเล็กน้อย เพราะว่าคนที่เป็นเด็กพิเศษในระดับอาการเล็กน้อยในหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะมีอาการที่ไม่ชัดเจนก้ำกึ่งกับคนปกติทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นการยากที่จะตัดสินใจว่าควรจะบอกหรือไม่ควรจะบอกสังคมดี หรือว่าควรจะบอกใครบ้างว่า ตัวเราหรือว่าลูกของเรานั้นเป็นเด็กพิเศษ จริงๆเนี่ยคลิปในวันนี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแค่กลุ่มเด็กพิเศษอย่างเดียวนะครับ กลุ่มเด็กพิเศษไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสมาธิสั้นออทิสติก แอล ดี นะครับหรือว่ากลุ่มอื่นๆก็ตาม ไม่จำเป็นนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นโรคทางจิตเวชก็ได้ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกัน เช่น คนที่เป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่านะครับ ย้ำคิดย้ำทำหรือว่า โอ ซี ดี นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นกลุ่มอาการวิตกกังวล หรือว่ากลุ่มอื่นๆก็ตาม ก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ว่าง่ายๆก็คือ จะเอาไปใช้ช่วยในการตัดสินใจว่า เราควรจะบอกใครในสังคมบ้างว่าเราเป็นกลุ่มโรคทางจิตเวชหรือว่าเป็นกลุ่มเด็กพิเศษครับ คืออย่างนี้ครับทุกคนจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ก็คือ มีผู้ปกครองท่านหนึ่งเขาได้ inbox มาถามผมทาง Facebook ว่า ลูกของเขานั้นเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย ก็คือเป็นออทิสติกอ่อนๆนะครับว่าง่ายๆทีนี้เนี่ย ควรจะบอกสังคมไหมว่าลูกของเขานั้นเป็นเด็กออทิสติก เพราะด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่าบอกไปเนี่ยเขาก็กลัวนะครับ ตรงที่ว่าสังคมเนี่ยจะไม่เข้าใจเขา อาจจะมีการตีตาเกิดขึ้น อาจจะมีการแบ่งแยก หรือว่าลูกของเขาโดนแกล้ง หรือว่าโดนไม่เข้าใจ โดนมองในทางด้านที่ไม่ดี ถ้าบอกนะครับ แต่ถ้าไม่บอกขึ้นมา สังคมก็จะไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน ตรงที่ว่าถ้าเกิดไม่บอกขึ้นมาเนี่ยก็คือจะมีลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าสังคมอาจจะมองเขาว่าลูกของเขานั้น นิสัยไม่ดี คือเป็นการมองแบบเข้าใจผิด กลายเป็นว่ามองว่าเป็นคนนิสัยไม่ดี บุคลิกภาพไม่ดีแทน ด้วยความเข้าใจผิด เพราะว่าสังคมก็จะใช้เกณฑ์ของคนปกติทั่วไปมาตัดสินลูกของเขา ทั้งที่จริงแล้วลูกของเขานั้นไม่ได้ตั้งใจมีพฤติกรรมดังนั้น นี่ก็คือคำถามคำถามหนึ่งครับที่มีแม่คนหนึ่งได้ inbox มาถามผมทาง Facebook เขาก็เลยถามผมว่าถ้าในกรณีที่เป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อยแบบนี้เนี่ยควรจะบอกสังคมไหม หรือว่าควรจะบอกใครบ้างว่าลูกของเขานั้นเป็นกลุ่มออทิสติกระดับอาการเล็กน้อย สำหรับผมนั้นผมตอบแบบนี้ครับ ผมให้ เป็นแนวคิดนะครับ เป็นข้อคิดเป็นการแชร์กับทุกคนแล้วกันว่า มันไม่มีคำตอบตายตัว มันขึ้นอยู่กับบริบท มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละคน แต่ละพื้นที่ แต่ละครอบครัว แต่ละสังคมนะ มันตอบไม่ได้ แต่ผมให้ข้อคิดไว้อย่างหนึ่งแล้วกัน ก็คือผมให้ เรียกว่าผมจะมีคำตอบคำตอบหนึ่งแล้วกัน ไว้สำหรับตอบคำถามนี้ คำตอบของผมนะครับ เป็นคำตอบง่ายๆสั้นๆ ชีวิตของเด็กพิเศษที่จะสารภาพนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นเด็กพิเศษไหม ไม่ต่างอะไรกับการที่เราจะสารภาพรักกับคนที่เราแอบรัก ถ้าหากว่าคนที่เราแอบรักนั้น บอก ก็ต้องดีกว่าไม่บอก ถ้าไม่บอกแล้วดีกว่าบอก ก็ไม่จำเป็นต้องบอก อืมนะครับ ข้อคิดเดียวกันนะครับ อีกครั้งนะครับ การที่เราจะสารภาพรักกับคนที่เราแอบรักนั้น บอกต้องดีกว่าไม่บอก ถ้าไม่บอกแล้วดีกว่าบอก ก็ไม่จำเป็นต้องบอก เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องราวเกี่ยวกับการบอกสังคมว่า ลูกของเราหรือว่าตัวเราเป็นเด็กพิเศษไหม เช่นเดียวกันครับคำตอบเดียวกัน บอกต้องดีกว่าไม่บอก ถ้าไม่บอกแล้วดีกว่าบอก ก็ไม่จำเป็นต้องบอกคนคนนั้นครับ คำตอบเดียวกัน เราเลือกบอกเฉพาะคนที่ช่วยเหลือเราได้ เราเลือกบอกเฉพาะคนที่จะดูแลได้ เราว่าง่ายๆก็คือเลือกบอกเฉพาะคนที่บอกแล้วจะมีประโยชน์กับลูกของเราหรือตัวเราก็เพียงพอ คนอื่นที่ไม่เข้าใจ ไม่เปิดใจ หรือว่าอาจจะมีลักษณะที่ bias ต่อต้าน หรือยังไงก็ตาม ถ้าบอกไปแล้วมันเป็นผลเสียมากกว่าไม่บอก ก็ไม่จำเป็นต้องบอกคนคนนั้นครับ อันนี้คือข้อคิดหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ในคลิปนี้ครับนะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมขออนุญาตทิ้งท้ายเครดิตไว้นิดนึงกันว่าไอ้คำว่า เรื่องราวของความรักเนี่ย เรื่องของที่ว่า บอกรักคนที่แอบรัก บอกต้องดีกว่าไม่บอก ไม่บอกแล้วดีกว่าบอก ก็ไม่จำเป็นต้องบอกเนี่ย อันนี้เนี่ยผมไม่ได้คิดเองครับ ผมเอาฟังมาจากพี่อ้อยพี่ฉอดครับ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเครดิตอย่างหนึ่งให้กับทางพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับ นี่คือแนวคิดดีๆจาก P สุรเชษฐ์ หวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ